กล้องใหม่นะครับผม AC DC 750 วัตต์คือ1แรงตอนนี้นะครับ กระแสอยู่ที่7แอมป์นะ รอบ 3,300 รอบแต่น้ำเพิ่นดีครับตัวนี้ นี่ครับที่กินวัดไปประมาณแดดประมาณนี้ อันนี้วัตต์นะครับ930 วัตต์นะครับผม นี่วัตต์นะครับนี่วัตต์903 960เอา8แอมป์นะครับ รอบนะครับ 3,300 อันนี้แรงดันก็คือโวลต์นะครับเมื่อกี้บอกผิด โวลต์นะครับนี่ ก็กระแสอยู่ ประมาณ7แอมป์นี่ก็ห้องน้ำเพิ่นดีครับ เป็นซันเทคนะครับ half cell นะครับ4แผ่นนะครับผม ก็ได้ประมาณ นี่ ครับ ท่อ2นิ้วเลยนะ ท่อ2นิ้วครับผมขึ้นแท่ง การล่นลงสระนะครับ เป็นอัปเดตนะครับอัปเดตกล่อง หรือกล่องโม่นั่นแหละนะครับผม นี่ครับอันนี้คือล่นลงสระนี่เรือจากการล่นลงสระ อาจสีแสงจ้าแน่นะครับช่วงมีแดดก็เลยอัดครับปกติไปงานใดบ้านได้อัดวิดีโอหลายงานอยู่ เพราะว่าบ่มีแดดนี่แหละครับก็เลยบ่ทันได้อัดนะ เบิ่งไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็จะมา อุดหนุน อินทผลัมเพิ่นนะครับ สักหนึ่งแซงนะครับผม เอาไปฝากญาติพี่น้องพร้อมนะครับ หนึ่งแซงอย่าไปสั่งเลยครับมันสิจักโลนะครับผมนะ เอาแซงไงนั่นละ ต้องแต่งมันออกนำรถ <laughs> เอาเลยละนี่ครับ
แล้วนี่ลำเจียแห้ง
นี่ครับเพิ่นก็ติดน้ำไปเอาสอบถาม คุณพี่เพิ่นเอาพี่หยังก็
ครับ สุชาติครับ
นั่นแหละครับตามเบอร์เลย
ครับ ตามเบอร์นี่แหละครับ
อันนี้สิลงคลิปให้เพิ่นไปร่วมกับปั๊มน้ำอื่นที่บ่ได้อัด
ครับ
นี่ครับอินทผลัมนี่พันหยังครับ
ท่านในเด็กเล็ดนัวพัดกินแห้งครับ
เมื่อกินแห้งกินดิบเลยไหมว่าซั่นเนาะ
ครับกินดิบก็ได้แต่มันฝาดแน่แต่แห้งก็มันจะมีหวานครับรสชาติ
มาบ่หันซิมแล้วถึกใจเนาะ
ครับครับ
ก็เลยสิเหมาไปจากแซงอุดหนุนเนี่ยสนใจโทรสอบถามเพิ่นเอาตามเบอร์พี่สุชาติ
ครับ ครับไอ084
ครับ
084 5483
ครับ
912ครับ
ครับเดี๋ยวเอาไปลงเพจให้เพิ่นติดตามนะคนที่ติดตามแล้วก็ใน YouTube ของกันตภณโซล่าเซลล์อยากได้ก็ช่วงนี้อันนี้เดือนมิถุนายนนะครับวันที่22มิถุนายน2564เอาเปิดเดือนหน้าเนาะ พี่ฟาร์มพี่สุชาติเปิดเดือนหน้าบ่
ครับมาเดือนหน้าเริ่มเดือนหน้าประมาณวันที่10อะครับ
วันที่10มาชิมได้เลยเนาะ
ครับ ครับ
เอาที่ตั้งเขาอยู่ใส่ฮะ
ที่ตั้งอยู่ไอ้บ้านเทพพยัคฆ์ครับ
ครับ
เทพพยัคฆ์หมู่18 ตำบลตาจงอำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
ครับ หรือพิมพ์มาตาม GPS ที่
สวน อินทผลัมสวนมังกรหยกครับ
ครับผมนะครับสอบถามเพิ่นเป็นยังไงน้ำใส่ดีบ่ดีก็ถามเพิ่นเอาติดมาจากเดือนละคือบ่พอใจบ่
ครับ พอใจครับน้ำไหลดีครับใช้ดีครับไม่มีปัญหาเลยครับ
ครับ มันอยู่กับปั๊มน้ำเฮานำเนาะ
ครับอยู่กับปั๊มน้ำ
เออมันอยู่กับน้ำเฮา
บัดนี้น้ำเขาก็ถือว่าน้ำออกดีปั๊มน้ำดีมันก็เลยแบบสมบูรณ์แบบครับน้ำครับ
ครับ น้ำเป็นใจเนาะ
น้ำเป็นใจน้ำครับ
บัดนี้ก็มาอัปเดตเป็นตัวโม่ให้เพิ่น
ครับ
<laughs> อันนี้ครับก็สิอุดหนุนเพิ่นก่อนเพื่อนเลยตัวนี้ตัวกินดิบบอกง่ายๆนะกินแห้งนะครับ
ครับ ท่านพัดกินแห้งครับ
กินสดกินสดเนาะ
พันกินแห้งครับเด็กเล็กนัวพันกินแห้งครับ
เบกเลดนัวไอ้ที่กินสดอยู่ทางหน้านะเขาเอิ้น
ครับพัน ว่ามูไอ้นั่นเป็นบาฮีครับเนื้อเยื่อบาฮีครับ
บาฮีเนาะเออบาฮี
พันกินสดเป็นเนื้อเยื่อบาฮีครับ
ครับ สนใจโทรมาสอบถามเจ้าของฟาร์มพี่ยุชาตินะครับ
ครับ
แล้วก็
อันนี้เป็นเด็กเล็กนัวครับพัดกินแห้งเอาไปก็เอาไปแขวนไว้มันแห้งมันเหี่ยวนั่นมันจิหวานขึ้นครับ
พันกินแห้งเนาะ ครับ
เพราะมันแก่จัดแล้วครับ
เอาไปเรื่อยๆกินไปเรื่อยๆเนาะ
ครับ
อันนี้แก้โรคเบาหวานแก้พวกไอ้โรคกระเพาะเป็นแผล
ครับ ครับพอเพีย
ลำไส้อักเสบ
ครับ
ถ่ายบ่ออกขี้บ่ออกยังอยู่เนาะ
ครับเพราะมันมีเส้นใยไฟเบอร์หลายครับครับนี่
ครับผม สนใจ ตามเพิ่นนะครับของคุณพี่สุชาติตามเบอร์ได้แล้วเอาเบอร์ไหม
084 5483912ครับ
ครับผมเดี๋ยวให้เพิ่นไปสั่งน้ำหนักกันจักโลเด้อแล้วก็เบิ่งมันมีหลายอันนี้เพิ่นแบบบางหันปีนั้นมาเนี่ยมันบ่หันหลายนะครับพุ่นนะ คือเป็นฟาร์มใหญ่แล้วตอนนั้นที่ผมมาบินโดรนน่ะคือยังบ่หลายปานนี้นะครับนะ
ตัด
ยังบ่หลายปานนี้
คนเอาไปเด้อ
ตอนนี้มันคือเพิ่นหลายแล้วขยายกิจการแล้วก็มันออกมาหลายแล้ว ดูแลเพิ่นดูแลกับแฟนเพิ่นแล้วก็
เยอะๆรุ่นต่อไปครับปีหน้า
ครับ มันต้องใส่น้ำหลายเนาะพี่เนาะ
ครับ ใช้น้ำหลาย
เดี๋ยวผมสิย่างไปทางหน้าใช้เวลาโดนไปไหน เบิ่งก่อน นี่ครับ นี่ครับมันสวนนะมันย่างไก่นะครับมันย่างไก่อยู่ทางหน้าผมเป็นแบบ เดี๋ยวผมจะย่างวิดีโอมันยาว เดี๋ยวสิอัดไปเบิ่งพี่ นะครับ ไก่อยู่ประมาณจะ5 6 7 นาทีเพราะว่าโทรศัพท์เดี๋ยวมันตัดก่อน เดี๋ยวให้เบิ่งครับสนใจก็มาตามสวนเพิ่นตามพิกัดอ่ะ สวนมังกรหยกนะครับพิมพ์เข้ามาเลย GPS เดือนหน้าครับ เฝ้าจับจองเพราะว่าผมก็มาทีนึงก็คือแบบ ช่วงนั้นแบบคนหลายเลยล่ะคนมาแบบแทบบ่ทันเพิ่นล่ะ เพราะว่ามันก็ตอนนั้นแต่ว่าตอนนั้นมันยังออกบ่เต็มที่นะครับ แต่ตอนนี้ก็คือไอ้ที่มันเคยออกอะ นี่ครับ เต็มที่แล้ว คาดว่าน่าสิได้เกินเป้า หลายร้อยตันอยู่ <laughs> <laughs> นี่ครับเพราะมันออกหลายช่วงนี้ครับนี่ เพราะว่าของเพิ่น บางหันมันกำลังเป็นตัวเริ่มต้นแต่เนี่ยเพิ่น
ครับอันนี้โอ้ยนี่ต้นน้อยนั่นแหละ
อันนี้ต้นน้อยเต้ นี่ครับ นี่กำลังออก คือเดือนหน้าไอ้หมูที่พร้อมเก็บก็คือทั้งพุ่นน่ะเนาะ
ครับผุดครับผุดครับพร้อมเก็บครับผม
ทั้งพุ่นนะครับหลายนะ ครับ
พวกนี้หมูน้อยครับ
อันนี้กำลังแบบมันกำลังออกปีนี้พี่นะ
กำลังครับเริ่ม
นี่ครับหน่วยงามนะตัวนี้พันธุ์หยังนะ
นี่ไง ไอ้ใบฮี่ครับ
บาฮีเนาะ
ครับพัดกินสดครับพวกนี้
พันธุ์กินสดได้เลยเนาะ
ครับ
อันนี้พร้อมเก็บยังนี่
ย่างครับย่างผุดละช่วงประมาณเดือนหน้านะครับ
ว่าช่วง เดือนหนาพอดีแต่มันก็ใหญ่แล้วเนาะ
ครับใหญ่
เบิ่งนะขนาดนิ้วมือผมนะครับนะเบิ่งนะนิ้วโป้งมันก็ใหญ่อยู่นะเบิ่งนะ
ครับ อันนี้หวานกินได้เลยนี่ครับ
นี่นะ
นี่เสร็จแล้ว
ลองชิมก่อนหมูเลยก่อนเพื่อนเลย
ครับ ครับ
ประเดิม
หวานมันเริ่มหวานแล้วครับ
ขนาดยังบ้านเลยเต็มที่มาเลยเนาะ
ครับ
หวานแล้วครับบ่ฝาดนะหวานเลย
มันต้องรอ
นี่ครับ
นี่อันนี้ก็นี่กัน สามรุ่น ว่าตัวนี้มันตามมันเปิดได้นะ
มันตามมันเปิดได้เขาไปสูงไว้แต่มันนั่นสิ
ครับมัน ต้องได้ต้อง
มันน่ะมันเคยออกมันสิงามกว่านี้อยู่นะครับจะเอา
ครับ ตัวไหนเพราะมันต้องได้ปีนนะครับหน่วยไอ้พวกมันได้นี่
ครับ อู้งามครับหน่วยงาม
ตัวนี้งามครับ
สนใจกับมาเริ่มเดือนหน้าเนาะ
ครับเริ่มจะ
กรกฎา
เดือนหน้ากรกฎา
วันที่เท่าไหร่
ประมาณในวันที่10นี่ครับ5กับ10นี่แหละครับ
5 กับ 10 เนาะ
5ขึ้นไปครับ เพราะว่าอยากแต่วันที่10ดีเพราะวันที่10มันสิมีหลายเนี่ย
มันเต็มที่แล้ว
ครับมันสิเต็มที่เนี่ย
ไอ้หมูที่สุกก็เริ่มเต็มที่แล้วเนาะ
ครับ
ไอ้หมูนั่นก็ทยอยแต่ว่า
ทยอย
เริ่ม15กรกฎาคมนี่คือยาวไปเลยจนว่ามันสิเบิดเนาะ
ครับจัก10กรกฎาขึ้นไปเลยนี่มันสิพวกงูรุ่น แรกมันสิกรกฎามันสิครบนะ
ครับ
แต่บัดนี้ถ้าเริ่มวันที่10ขึ้นไปนี่คือว่ามันสิได้เต็มที่ขึ้นมันสิได้หวานขึ้นนะ
ครับ
กับหมูอื่นมันก็สิได้ทยอยของก็สิหลายขึ้นนะครับ
ครับโทรสอบถามเจ้าของฟาร์มคุณพี่สุชาติได้เลยตามเบอร์เนาะ
ครับ
แล้วก็คนสีมานะครับเพิ่นสีมาหลายนะครับแต่ว่าช่วงโควิดเนี่ย ก็อย่ามาพร้อมกันหลายจำกัดเนี่ยเพราะว่าแต่ว่าบรรยากาศเขาอยู่ในป่า
ครับ
นะครับอยู่ใน
ครับ
บ้านไร่ไปหน้าเฮาอยู่ในป่าเพิ่นก็มีหม่องให้พักหม่องให้จุดเขาเรียกว่าจุดชมวิวเนาะ
ครับจุดชมวิวชมวิว
เดี๋ยว ผมสิไปถ่ายหลายบ่ได้เพราะเวลามันจำกัดนะครับก็เอาแต่พวกอินทผลัมพวกนี้นะครับนะ
ครับ พวกงูไอ้แข้งไงแข้งหยัง
100% ครับ 100% อยู่นี่ปลอดภัย 100% สารเคมีบ่มีครับ
หมูแข้งไง
เพิ่นก็สิใส่แต่พวกแบบ
พวกนี้ห
สารที่เพิ่นหมักอ่ะเขาเรียกว่าสาร
มูแข้งใหญ่ๆมันครับ
อินทรีย์อย่างพวกนี้โอ้นี่ครับนี่
ครับ
นี่นะ
ครับ นี่ก็เริ่มเลี้ยงแล้ว
นี่
นี่
นี่ครับหมูใหญ่เลยตัวนี้
นี่ครับ ครับ
นี่นะครับ เดี๋ยวมันสิหล่นใส่หัวเขาไทยกันวะเนี่ย
ครับ
หนักแห้งใหญ่แห้ง
นี่รุ่นนี้ตัวนี้ยังไง
อันนี้ประมาณจักโลครับเนี่ย
ประมาณ10 โลได้หรอครับ
โอ้10 โลครับนี่
ครับ โล
นี่ครับนะคุ้ม
ครับ
มาละคุ้มเลยครับมาละคุ้มบ่ผิดหวังบ่ไม่มีแต่หน่วยใหญ่ๆนี่หอบใส่รถไปเลยครับผม
เริ่ม ครับเริ่มเข้าทีแล้วครับ
นี่ นะ เอาที่แล้วตัวนี้พูดนี่ครับ โอ้เพิ่นเป็นร้อยต้นพุ่นละ คาดว่าปีนี้สิ100 ตันบ่ขาดต้องเฝ้ามาครับ100 ตันกับเบิด
<laughs>
<laughs> นะครับเจ้าของฟาร์มคุณพี่สุชาตินะครับนี่ขอขอบคุณสำหรับอินทผลัมมาชิมนะครับ
ครับ
แล้วก็อุดหนุนเพิ่นน้ำนะครับประเดิมเลย ไอ้พันธุ์ที่บ่เคยกินเนาะอันนี้เขาเคยแล้วเนาะ
ครับอันนี้เคยแล้ว
ผู้ใดบ่เคยบ่ได้มาชิมก็หรือว่าสิเคยแล้วแต่ว่าอยากเจอผู้แบบ ปลอดสารพิษนะครับเพิ่นสิใส่ได้พวกปุ๋ยอินทรีย์พวกอหย่างนี่แหละ นะครับปลอดแมงปลอดสาร คือมันสิเป็นไอ้ถุงพวกนี้ก็จะเป็นถุงแบบ เกินมากันแมงไปในตัวมันเป็นถุงแบบใดดอกผมก็บ่ฮู้ กันน้ำกันฝนกันแมงกันเน่าอย่างเพิ่นนั่นแหละมันมี ตัวดูดความชื้นพร้อมเนาะ มันมีเป็นแบบคือจังมุ้งนะครับเป็นดูดความชื้นระบาย อากาศพร้อม
อันนี้กันแมลง
กันแมลงพร้อม
ครับอันนี้พวกไอ้ พวกที่มันได้
ครับเอามาชิมเบิ่งสั่งวิศวะเอา จังไดเอาไปยืนถ่ายรูปเบิ่ง สิถ่ายรูปให้ เอากิน จังไดแซ่บบ่
หวานหวานหวานแซ่บ
ของฟรีแซ่บ
บ่ผิดหวังบ่ผิดหวัง
ของฟรีมันแซ่บอยู่นะ
มันกรอบหวาน
แต่ว่านี่บ่ได้นี่ครับบ่ได้โม้นะไม่ได้โม้นะครับนี่
ครับมันหวาน
มันแซ่บอีหลีครับนี่
หวานกรอบนะเบิ่งความเบิ่งน้ำตาลมันก็ได้ความฉ่ำมันครับ
หวานกรอบ ครับ ครับนี่
เบิ่งน้ำตาล ที่น้ำตาลมันสิ มัน
อีกอย่างเข้าห้องนี่มันน้ำดีเนาะ
ครับ
เพิ่น บางหม่องอาจสิขาดน้ำนะตัวนี้ขนาดว่าเพิ่นน้ำดีแล้วเพิ่นก็ยังเจาะเพิ่มอีกนะ
ครับ
เพิ่นน้ำที่มันยังบ้านออกนะ โอ้หลายหลายหลายร้อยต้นครับผมแต่พอหมูออกก็เป็นร้อยต้นแล้วนะครับปีกายเนี่ยมามันออกประมาณบ่จัก10ต้นดอกแต่ว่านี่มันหลายแล้ว
ขนาดว่าท่านได้อายุปานใดสิ้นเดือนเนี่ยอายุมันได้มัน
ครับ ครับ
ความหวานมันมากนี่จะเป็นสายพันธุ์แท้เป็นอันเนื้อเยื่อแท้มันจะเป็นรสชาติมันจะเป็นอย่างที่ล่ะ
มันไหนไงล่ะ อย่าไปเปิดดูมันสิเบิดสร้างจ้องอยู่ <laughs> นั่น
หวานดีเดียว
มันจะแข็งสิมันจะหวานนิดหน่อยแตก
แต่หวาน
เอามาชิมมาชิมคุ้มครับหน่วยล้นนี่หน่วยล้นเพิ่นให้เก็บกินได้ <laughs> หน่วยล้นนะ
<laughs> อันนี้บ่
ครับ
ให้กิน ดีๆเลยครับต้นเลยครับเด็ดไห่เลยนี่
ชิมสดๆเลยครับ
แต่สดๆเด็ดไห่เลยหน่วยโลนบ่ไห่ครับหน่วยโลน
ผมก็รู้สึกว่าจะอิ่มเข่าแล้ว
<laughs> นี่แหละคือตัวแรก
นะครับก็ขอขอบคุณพี่สุชาติที่โทรสอบถามตามเบอร์ไปเลยนะครับ
มันจะหวานนี่เนาะ ครับ
หรือพิกัดที่ สวนมังกรหยกพิมพ์เข้าไปเลย GPS นะครับ
ครับ GPS สวนมังกรอยู่ครับ
ครับหรือติดต่อพี่สุชาติตามเบอร์อ่ะเบอร์อีกไหม
สวนไอ้ของไอ้คุณอันเมลิดาโพพยัคฆ์แหละครับของแฟนเลยครับ
ไม่ยินดาพ่อพยักเนาะอ่ะเบอร์อีกไหมนะ
0084ครับ
ครับ
5483
ครับ
912ครับ
ครับ
ครับ
อันนี้ก็สอบถามเพิ่นบัดนี้ก็กันตะพ้นโซเชียลก็มีโปร ตามนั้นโทรมาถามเพิ่นก็ได้เพิ่นฟังวิทยุอยู่
ครับครับ
แต่อยู่ต่างจังหวัดอาจสิฟังบ่ได้ดอกมันอยู่ไกล
ครับโทษถาม
<laughs> บ้านก็ย้ายสาขานะครับผม
ครับถ้าอยากต้องการติดตั้งโซล่าเซลล์ก็ถ้าจังใดก็ถ้าเข้ามาก็ยังมาถามผมก็ได้ครับ
มาเบิ งงานเนาะเบิงงานเอาเพิ่นใส่งานจริง
ครับเป็น ครับมาเบิ่งงานเราครับ เดี๋ยวถ้าถือใจพ่อแจงใดเราก็สิแนะนำไปหาพี่กันพลโซล่าเซลล์
ครับ ใส่งานจริงว่าเป็นจังไดมันบ่ล่ะ
ครับครับต้องเบิ่งหน้างาน
แต่ก่อนนี่เพิ่นนี่ใส่ทั้งไฟฟ้าทั้งเครื่องปั่นบ่
ครับแต่ก่อนใส่เป็นไอ้คูปต้าเป็นเครื่องปั่น ปั้นดูดน้ำขึ้นมาเป็นไฟฟ้าน้ำจังซี่นะ
กินน้ำมันเฮาหน่อย ครับ
นี่ก็เลยมาติด
แต่บัดนี้ก็ได้ตัวนี้ละเอาเฮาเขา
ได้ตัวนี้มาแล้วก็จะ
ประหยัดลง
ประหยัดลงเพราะว่าเครื่องลดค่าน้ำมันลงลดค่าไฟฟ้าลง
บัดนี้ก็ ไอ้พวกอินทผลัมเฮาก็ลดราคาได้
<laughs> คุยกันได้ครับคุยกันได้
แม่นบ่ คุยกันได้หน่วยล้นมันให้เก็บกินได้เนี่ยผมจะกินเยอะอิ่มแล้วก็ได้มีเหลือ
<laughs>
<laughs> เอาไปอุดหนุนเพิ่นไปฝากพี่ฝากน้องอีก
ครับ
ขอขอบพระคุณพี่สุชาตินะครับ
ครับ
ถือว่าอิ่มข้าวเที่ยงเลยทีเดียวนะครับผม ปกติกินหมูนี่มันก็อยู่เขาเนาะพวกเขากินเจเนาะ
ครับกินไอ้นี่ไอ้ที่เดือน มาราดอนไอ้มาราดอนตัวนี้แหละที่ถือศีลอดจะกินไอ้
ครับ ครับ
มันเป็นพลังงานโดยตรงกิน
คือพวกอิสลามเพิ่นพวกอิสลามเนาะ
ครับครับ
นี่ว่าพวกกินเจกินหยัง
ครับ ไอ้พวกไอ้ที่หนึ่งอยากลดความอ้วนลงอย่างนี้มันสามารถจะเท่ากินได้หลายเขาบ่หิวเขามันอยู่มันให้พลังงานนำนะครับ
ครับ อันนี้ก็คือที่ผมเอาพันธุ์ตัวนั้นไปมันสิ ผมเอาตัวนั้นไปคือมันมีความฝาดหนึ่งรักษาพวกโรคลำไส้เนาะ
ครับพวกไอ้ลำไส้
พวกท้องอืดท้องเฟ้อแล้วก็กระเพาะเป็นแผล
พวกลูก พอเป็นแผลพวกนี้พวกความฝาดมันจะสามารถช่วยได้นะ
ครับ ครับซอยใดเนาะ
ครับสำหรับอินทผลัมนะครับ
ก็ มาสวนเพิ่นน่ะนะมังกรยศหรือว่าธิดาอะไรนะ
พี่ไอ้ ซุมไอ้เป็นไอ้เมลิดาครับ
เมลินดาแต่ว่าเดี๋ยวพิมพ์ง่ายคือกันเนี่ยมันเป็นสวนอย่าง
ที่ ครับ สวนไหนมังกรหยกครับ
มังกรหยกคือตัว
ครับ
GPS เนี่ยเขาใส่มาหลายปีแล้วเนาะ
ครับที่พี่ได้ใส่มา
มันสิแม่น
ปีกายแหละครับเป็นไอ้ครับก็เพียงกับไปสวนอินทผลัมมังกรหยกนะครับครับก็จะ
ครับ ครับ
แจ้งพิกัดเลยว่าอยู่ที่ใดอยู่หม่องใดครับ
อยู่หม่องใดหม่องใด หรือว่ามาบ่ถือก็โทรถามคุณพี่สุชาติตามเบอร์เนาะ
ครับผม
เอาเบอร์อีกจักรอบแล้ววะเอาเบอร์
084
ครับผม
548
ครับ
3912ครับ
ครับมาขอบคุณเพิ่นอันนี้กับวิดีโอกับเอาเบื้องตามนี่นะครับเงาบางทีมันกับนี่ถ่ายตามที่เขาถ่ายได้เพราะว่าคลิปผมมันก็ บ่ทันได้ลบออกก็หลายอยู่งานหลังงานบ่ทันได้ถ่ายก็หลายนี่แต่ว่าของเพิ่นนี่มาแบบคุ้มเลยครับมันคุ้มเอาว่าคุ้มง่ายๆอ่ะแล้วก็ปลอดสารพิษแล้วก็ได้เนื้อ อินทผลัม100%เลย
กระโชอีกก็ได้ดิ
<laughs> ครับกระโชย เนื้อหลายลิ้นไม่ใหญ่เบิ่งนี่โป้ผมนำเป็นไงนะ
เนื้อเนียนได้หน่อย
มันกรอบเลยครับนี่
ครับ เนื้อเนียนได้หน่อยครับ
นะครับนี่ก็ถือว่าอิ่มแล้วหน่วยล้นเพิ่นบ่หวงครับนี่แล้วราคาถือเพราะว่าเพิ่นประหยัดต้นทุนด้วยโซล่าเซลล์พร้อมเนาะ
ครับ
ก็สอบถาม
น่ะบ่ได้อายุปานใดอันนี่
เพิ่นได้ตามเบอร์เลย ครับผม หลัง3 ทุ่มกรุณาโทรกันใหม่ให้กันแล้วเพิ่นก็นอนคือกันเพราะว่าเพิ่นดูแลนี่ก็เมื่อยนะครับ
ครับ
ผู้เดียวนะ ว่าลูกเต้าเพิ่นก็ไปโรงเรียนนะครับแฟนเพิ่นก็ไปเปิดร้านขายอยู่มันมี shop อีกครับผมขายเครื่องสำอางขายอุปกรณ์หรือว่าพวกผลมูนี่นะผลไม้ล้างไม้บ่แม่นอย่างเดียวนะครับมาชมก็ได้มีทุเรียน มังคุด
ครับ
ลำไย ลิ้นจี่มะเฟืองมะไฟบะกูดบักนาวโอ้ยาวครับผม <laughs> หลาย
บักเผา
บักพร้าวน้ำหอมก็มี
มีครับแต่สมโอยังไม่ได้ลงครับ
นะครับก็ นี่แหละ จุดพักจุดชมวิวจุดเขาเรียกว่าจุด เขาเรียกว่าเป็นวิวนะครับวิว ที่ถ่ายภาพถ่ายอย่างมันจะเฮ็ดไปเรื่อยๆหลายมองนะ ผม
ปีก่อนปีกายปฏิไทยแต่มันต้นน้อยอยู่เนี่ยมันเห็นนะครับ
ถ้ามันต้นน้อยอันนี้ใหญ่แล้วนะครับนะ
นี่ใหญ่แล้ว
แล้วก็เป็นบ้านพักตากอากาศอากาศดีครับสดชื่นแน่นอน
ครับบ้านพัก
ก็ไปเรื่อยๆนะครับนั่นก็ อันนี้ก็กำลังออกครับคือไล่ไปตามเดือนวันที่10กรกฎาคมเนี่ยยาวไปเลย2564ยาวเป็นต้นไปนะครับนะ
ครับ
ครับวันนี้ก็ เฮาก็สิไป จ่ายเงินเพิ่น เพราะว่ากินไปหลายแล้วนะครับ <laughs> เอาสั่งพี่ เดี๋ยวผมขอทายสั่งอันนี้บ่ต่ำกว่า5 โลแน่นอนเดี๋ยวโอนเงินแน่นอนนะรัก
ครับผม
น่าจะครึ่งหมื่น <laughs>
สั่งพ่อแล้ว
เอาขอบคุณอาที่เข้มเป็นยกมั้ง ทางเข้มมันขึ้นขนาดไหนนี่ขนาดโตคนนี่นะ
พ่อไอ้
นี่ครับผม
ตาสั่งไอ้พ่อเพิ่นเอาไปพุ่นนะ
นี่ครับ อ๋อขอบพระคุณครับผมแต่สั่งบ่มีเขาต้องโกงแต่สั่งบ่นี่ครับผม
ครับพ่อครับ
เอาไปหาสั่งจากโลโอนตังเลยนี่
ครับ
นะครับอุดหนุนเพิ่นแล้วเขากินมาหลายอิ่มเลยต้องจ่ายเงินนะครับผมกินแล้วต้องจ่ายตังค์
ตาสั่งบ่อยู่ครับตาสั่งพอเอาไปพุ่น
แล้วก็คุ้ม เอายังไงสิได้จ่ายถือครับ
บ่เป็นไรเดี๋ยวค่อยคุยกันทางหน้าเดี๋ยวบ่เป็นหยัง
เดี๋ยวผมขอรับสายลูกค้าก่อนครับแล้วก็สั่งแต่สั่งจ่ายเงินเพิ่นเรียบร้อยขอบคุณครับผม